กรณีต่อไปนะก็จะเป็นกรณีที่มีหมู่ฟังก์ชันสำคัญ จะต้องใช้ชื่อเฉพาะที่กำหนด ก็คืออันนี้เนี่ยจะมีหมู่ฟังก์ชันสำคัญน่ะมาแทนคำว่าเบนซีน เราจะเปลี่ยนคำว่าเบนซีนเนี่ยเป็นคำอื่นเนาะ จากปกติมันเป็นคำลงท้ายใช่ไหมล่ะ ปกติถ้าเป็นพวก Aromatic จะมีเบนซีนลงท้ายถูกปะเออแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีหมู่ฟังก์ชันพวกเนี้ยมาเกาะที่วงเบนซีน ทำให้คำลงท้ายมันเปลี่ยนไป ถ้าเป็น ซี โอ โอ เอช ก็จะเป็น benzoic acid ถ้าเป็น โอ เอช ก็จะเป็นฟีนอล ถ้าเป็น เอ็น เอช สอง ก็จะเป็นแอลนีไลน์ซึ่งจะใช้เป็นโซ่หลักแทนเบนซีนเนาะ ตัวอย่างเช่น เห็นไหมนี่เป็นวงเบนซีน แต่มี โอ เอช เกาะ feel เหมือน โอ เอช ตรงนี้มันมีพลังอำนาจทำให้แบบวงเบนซีนมันเปลี่ยนไปเป็นสารอื่นอะ่ะ ก็กลายเป็นฟีนอล ส่วนอันนี้ก็เป็นวงเบนซีนที่เกาะกับ เอ็น เอช สอง เนาะ ก็จะเป็นแอลนีไลน์แล้วก็อันนี้เป็นวงเบนซีนที่เกาะกับ ซี โอ โอ เอช หรือว่าเป็นกรดคาร์บอกซิลิกก็จะเป็น benzoic acid โดยเราก็จะมาให้ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นวงเบนซีนเนาะ แล้วเราก็ต้องดูดีๆด้วยว่ามันเกาะกับแบบพวกหมู่ฟังก์ชันสำคัญหรือเปล่า ถ้ามันเกาะแสดงว่ามันไม่ได้ลงท้ายว่าเบนซีนแล้ว เหมือนอันนี้ใช่ไหมมันเกาะกับ โอ เอช มันจะต้องเป็นคำว่าฟีนอล เราก็จะเขียนลงท้ายว่าฟีนอล แล้วเราก็มาดูว่ามีหมู่แทนที่อะไรเกาะบ้างเนาะ หลักการนับหมู่แทนที่ก็คือเราจะไปทางที่เจอหมู่แทนที่ก่อน โดยฝั่งนี้จะเจอหมู่แทนที่ก่อนถูกไหม ถ้าฝั่งนี้ก็คือกว่าจะเจอคือแบบมันมันนานมาก เราเลยจะต้องวนมาทางนี้ เราก็จะเจอเอทิลเนาะ เอทิลอยู่ตำแหน่งที่สองก็จะเป็นสองเอทิล แล้วก็อันนี้เมทิลอยู่ตำแหน่งที่สี่ก็จะเป็นสี่เมทิล ต่อไป กรณีต่อไปเป็นกรณีที่เบนซีนเนี่ยกลายเป็นหมู่แทนที่ โดยวิธีการพิจารณาว่าทำไมเบนซีนถึงเป็นโซ่หลักถึงเป็นหมู่แทนที่เนี่ย เราจะพิจารณาจากพวกคาร์บอนที่มาเกาะวงเบนซีน ถ้าแบบมันมีสายโซ่คาร์บอนยาวๆแบบยาวมากๆ มาเกาะเบนซีนอะมากกว่าแบบมากกว่า C เจ็ดตัว เจ็ดตัวขึ้นไป เจ็ดตัวบวกๆอะ เราจะให้เบนซีนอะเป็นหมู่แทนที่ โดยเบนซีนที่เป็นหมู่แทนที่อะจะมีสองตัว มีฟีนิล ฟีนิลก็คือกรณีที่เบนซีนเนี่ยไปเกาะกับไปเกาะกับคาร์บอนเจ็ดตัวบวกๆเลย กับอีกอันนึงคือเบนซิล เบนซิลคือเบนซีนเนี่ยจะไปเกาะกับ C ตัวหนึ่งก่อน ก่อนจะไปเกาะกับหมู่คาร์เอ้ยหมู่คาร์บอนยาวๆ ก็คือจะเป็นแบบเป็นหยักขึ้นแบบนี้ก่อน แต่อันนี้เป็นเส้นตรงแล้วก็เกาะยาวเลย โดยอันนี้เราจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างอันนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันมีหมู่คาร์บอนยาวๆเนาะ เป็นคาร์บอนแบบ ตั้งเจ็ดตัว แล้ววงเบนซีนอะมันมีแค่หก เหมือนเจ็ดมันชนะหกอะ เออ เราเลยจำเป็นจะต้องเอาอันที่แบบมี C เยอะอะ เป็น เป็นสายโซ่หลัก ก็จะเป็นมี C ทั้งหมดเจ็ดตัวใช่ไหม ก็จะเป็นคำว่า hept เป็นแอลเคนแล้วก็จะลงท้ายด้วยคำว่า ane ก็จะเป็นเฮปเทนเนาะ แล้วก็มาดูว่าเบนซีนอะเกาะตำแหน่งที่เท่าไหร่ ในนี้มันเกาะตำแหน่งที่สอง แล้วก็ดูว่าเบนซีนตัวนี้มันเป็นฟีนิลหรือว่าเบนซิล วิธีการดูก็คือถ้าเป็นฟีนิลเนี่ยมันก็จะเป็นแบบขีดเดียวอย่างนี้เลยอะ ก็จะอ่านว่าฟีนิล แล้วก็ใส่ตำแหน่งลงไปข้างหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่สอง ก็จะเป็นสองฟีนิลเฮปเทน ต่อไปจะเป็นกรณีของ เอ่อ เป็นกรณีอันนี้เป็นหมู่ฟังก์ชัน หมู่ฟังก์ชันสำคัญเนาะที่เมื่อกี้สอนไป ก็จะมีอำนาจมากๆ พอๆกับคาร์บอนเจ็ดตัวบวกๆที่เราบอกไปเนาะ ก็จะเป็นไอตัวพวกนี้ก็จะเป็นโครงสร้างหลัก เรามาดูตัวนี้กันก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นเอมีนนะคะ เอมีนตรงนี้ก็จะกลายเป็นโครงสร้างหลักเนาะ ก็จะใช้เป็นคำว่าเอมีน แล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบนซิล เบนซิลเห็นไหมมันจะมี C ตรงนี้เพิ่มมาตัวหนึ่งอะเออ เห็นไหม แต่ว่าถ้าฟีฟีนิลอะมันจะแบบไม่มี C เลย มันจะเป็นขีดแล้วก็ไปเลย แต่ถ้าเป็นเบนซิลอะมันจะแบบมาเจอ C ตรงนี้ตัวหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยไปเกาะกับหมู่ฟังก์ชันสำคัญเนาะ ก็จะเป็นลงท้ายลงลงตรงนี้ด้วยคำว่า เบนซิลนะคะ ต่อมาอันนี้เป็น โอ เอช เนาะ โอ เอช เป็นโครงสร้างหลักนะคะ ก็จะเป็นแอลกอฮอล์เนาะ เป็น โอ เอช ก็คือเป็นฟังก์ชันของแอลกอฮอล์นั่นแหละ อืม แล้วก็อันนี้เป็นเบนซิลนะคะ เพราะว่ามี C อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ก็จะเป็นหมู่แทนที่ที่ชื่อว่าเบนซิล โอเคค่ะ จบแค่นี้นะคะ